เข้ามาสู่ช่องสวนพอดีกินพิณภูมิ ครับ ครับ ครับก็ได้มารำกับ เพื่อนป ห้า ครับผู้หญิงครับ นะ โอเคครับนี่ก็เล่นดนตรีในงานนมัสการพระธาตุพนม อาศัยจังหวะของโรงเรียนธาตุพนมนะครับ ครับนี่ก็ ครับ เชิญมาเที่ยวงานนมัสการพระธาตุพนมนะครับ ก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้ครับลายลมพลัดพร้าวครับ